สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มนำโชคกับแนวทางฮานอยวันนี้ วันนี้วันที่ สิบสี่ เดือน ห้า ปี หกหก นะครับผมตรงกับวันอาทิตย์เนาะก็วันเลือกตั้งเนาะก็ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเนาะเลือกคนดี เชฟหนุ่มก็ทำหน้าที่เรียบร้อยแล้ว ก็มาทำคลิป ตอนนี้เชฟหนุ่มก็อยู่จังหวัดอุบลเนาะมางานแต่งเพื่อน ก็หลายวันอยู่น่าจะ สี่ห้า วัน เชฟหนุ่มก็ต้อง อารีบทำคลิปรีบลงเนาะก็มาตามสรุปผลของวันที่ เอ่อ วันที่ สิบสาม กันก่อนเนาะ สำหรับวันที่ สิบสาม เชฟหนุ่มให้เด่นที่ สอง หก เจ็ด เก้า วิ่งลูดที่ เจ็ด นะครับ เฉพาะกิจออก สี่ สาม สอง กับ แปด หก เชฟหนุ่มก็เข้าตัวกลับนะครับ แปด หก หก แปด ส่วน สาม สอง สอง สาม ไม่มีมีแต่ สอง สี่ สี่ สอง เนาะ แล้วก็ สอง สอง รอบพิเศษออก สี่ ศูนย์ แปด กับ แปด สอง แปด สอง สอง แปด ไม่มีมีแต่ สอง เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ แปด ก็เฉียวไปมีเข้าแต่ สี่ เนาะเข้าแต่ สี่ อันนี้ก็เข้า ไม่เข้า ส่วนรอบเอ่อดูดิอันนี้ เจ็ด แปด ศูนย์ อันนี้ สี่ ศูนย์ แปด มัน ตัวเดียวสลับกันไปมานี่แหละ รอบอ่าปกติออก เก้า สี่ เก้า กับ ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม นี้ไม่มีแต่เข้า สี่ อ่า เก้า สี่ สี่ เก้า เนาะ ส่วนรอบ วี ไอ พี ออก สี่ หก เจ็ด กับ สี่ สาม สาม สี่ ไม่มี เข้า หก เจ็ด ตัวเน้นเนาะ หก เจ็ด เชฟหนุ่มให้ สี่ หก เจ็ด ไอ้ให้ เก้า เจ็ด หก มันออก สี่ หก เจ็ด นี่ก็ หก เจ็ด สอง เนี่ยมันเฉียวอย่างละแต้มอย่างละแต้มเนาะ เดี๋ยวมันต้องเข้าเราจนได้แหละ สองมา หก หกมาไม่หกมา เจ็ดมา เก้ามา วิ่งรูดเจ็ดมา มาครบนะครับ ตัวเด่น ก็ตามต่อของวันที่ สิบสี่ เลยนะครับ สำหรับวันที่ สิบสี่ ที่เชฟหนุ่มคำนวณได้นะครับ คำนวณได้ที่ ศูนย์ หนึ่ง หก แล้วก็เก้านะครับ เก้ายังมาอีกเนาะ วิ่งลูด วิ่งลูดที่หกนะครับวันนี้ ก็ตามสูตรแล้วครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ แล้วก็ศูนย์ ห้านะครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า แล้วก็หนึ่ง หกนะครับ หกแปด หกเก้า หกศูนย์ แล้วก็ หกห้านะครับผม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม แล้วก็เก้า เก้าห้าเมื่อวานเก้าสี่เมื่อวานออกตัวกลับก็เอาเก้าสี่เหมือนเดิมครับ คู่เบิ้ลศูนย์ศูนย์นะครับ หนึ่งหนึ่ง หกหก แล้วก็เก้าเก้านะครับ สำหรับชุดสามตัวรวยของเราขอให้เข้าเต็มๆเถอะ เฉียวไปเฉียวมา สามตัวของเราก็จัดไปที่ เก้า หก หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก ครับชุดสามตัวมีอยู่ประมาณนี้เนาะ สำหรับ ตัวที่วิ่งลูดได้วันนี้นะครับผม สำหรับตัวที่วิ่งลูดได้วันนี้เด่นที่หก หกนะครับกับศูนย์นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก หก ห้า แล้วก็ เก้า สาม เก้า หก หนึ่งครับชุดสามตัวของเราคู่เบิ้ลก็ หก หก กับศูนย์ ศูนย์นะครับ ครับผม สำหรับคนที่จะเข้ากลุ่มไลน์นะครับผม ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้า ไลน์กลุ่มนะครับผมมีค่าสมาชิกหนึ่งร้อยบาทนะครับผมใครอยากเข้าก็แอดไลน์มาได้นะครับ แล้วก็ใครที่ บางทีเป็นสมาชิก เป็น เอฟ ซี ประจำอยู่แล้วเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เชฟหนุ่มด้วยก็อยากให้เข้ากลุ่มเพราะว่าบางทีเชฟหนุ่มอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเชฟหนุ่มจะลงให้ในกลุ่มบางทีไม่มีเวลาทำคลิปเพราะว่า การอยู่ต่างจังหวัดคนเยอะด้วยแล้วก็สถานที่ไม่ เอื้ออำนวยด้วยนะเราก็บางทีเชฟหนุ่มก็มาเขียนเขียนแล้วก็จะให้ในกลุ่มนะครับใครอยากเข้ากลุ่มก็เข้าได้เลยนะครับผม ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้เชฟหนุ่มตลอดมาเนาะ ก็ เอาแค่พอหอมปากเอ้ยหอมปากหอมคอนะครับใครที่ อ่าเป็น เอฟ ซี ก็เอาแค่สนุกสนานไปได้ค่ากับข้าวก็หยุดบ้างเนาะเชฟหนุ่มก็ไม่สนับสนุนให้แบบอ่ายังไงอะ ก็คือทำให้ดูแล้วแต่ใครชอบก็ชอบไม่ชอบก็ผ่านประมาณนี้ครับก็ตัวเลข อย่ามีเข้ามีหลุดนะครับแต่ลาวพัฒนาของเชฟหนุ่มนี่คือเข้ามา สองงวดติดๆแล้วเนาะเดี๋ยวงวดที่ สามก็จะทำให้ ของคืนเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ดูว่ามีว่างป่ะเพราะว่าเชฟหนุ่มอยู่ต่างจังหวัดหลายวันเลยก็อยากทำให้ทุกงวดนะไม่อยากให้พลาดแล้วเนาะเพราะว่าเคยทิ้งทิ้งไปนานมันก็ เอฟ ซี ก็หายไปบ้างอะไรบ้างเนาะก็ โอเคครับคงไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี เชฟหนุ่มทุกท่านเฮงๆปังๆกับวันนี้นะครับผมอ๋อแล้วก็เบอร์โทรนะครับติดต่อ ศูนย์ แปด แปด หก แปด สาม หก สอง แปด หนึ่ง นะครับ วันนี้เลขน่าจะเบิ้ลไหมวันนี้วันอาทิตย์มีสิทธิ์เบิ้ล วันนี้ก็จะเป็น เบิ้ลอะไรดีวันนี้ก็มีสิทธิ์เบิ้ลก็ลองดูครับ เอาไปพิจารณาดูว่า ใครชอบติดเบิ้ลแล้วก็เอาเลขตัวเลขของเชฟหนุ่มไปติดเบิ้ลเอาเองแล้วกันใครที่ไม่ชอบชุดที่เชฟหนุ่มจับให้ก็สามารถเอาตัวเด่นมาจับคู่ได้นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ฝากไปเพียงแค่นี้ขอให้ เอฟ ซี เชฟหนุ่มเฮงๆปังๆนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ